สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการหารทศนิยม โดยคุณครูปียานุช สายทอง สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ การหารทศนิยมโดยการตั้งหาร จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายหลักการหารทศนิยมที่ตัวหารและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง โดยการตั้งหารได้ สอง แสดงวิธีหาผลหารทศนิยมที่ตัวหารและผลหารเป็นทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง โดยการตั้งหารได้ สาม รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคือการส่งงานนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักการหารทศนิยมด้วยการตั้งหารนะคะ มีหลักการด้วยกันอยู่สองข้อนะคะ ข้อแรก การหารทศนิยมด้วยทศนิยม หรือการหารจำนวนนับด้วยทศนิยม อาจทำให้ตัวหารนั้นเป็นจำนวนนับ โดยการนำสิบ ร้อย หรือ หนึ่งพัน มาคูณทั้งตัวตั้งและตัวหาร ต่อไปอันที่สองนะคะ เขาบอกว่าจากนั้นให้เราหาผลหารโดยการหารยาวปกติเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการหารทศนิยมโดยการตั้งหาร โจทย์เขาบอกว่า จงหาผลหารของ ศูนย์จุดสามแปด หารด้วย ศูนย์จุดสอง เวลาหารทศนิยมนะคะ ตัวหารจะต้องเป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าตัวหารเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง จากโจทย์นี้นะคะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือหลังทศนิยมมีตัวเลขหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราต้องคูณด้วยสิบ เวลาคูณคูณทั้งตัวตั้งก็คือ ศูนย์จุดสามแปด และคูณตัวหารคือ ศูนย์จุดสอง นะคะ คูณด้วยสิบ การคูณด้วยจำนวนใดจะสิบจะร้อยจะพันขึ้นอยู่กับตำแหน่งของตัวหารนะคะ คูณด้วยสิบได้อ่า ศูนย์จุดสามแปด คูณด้วยสิบ คำตอบนั้นก็คือ สามจุดแปด ศูนย์จุดสอง คูณด้วยสิบ คำตอบก็คือสอง ต่อไปเราก็นำมาตั้งหารนะคะ เอาตัวตั้งคือ สามจุดแปด หารด้วยสอง สองหารสามได้หนึ่งครั้ง สอง หนึ่งเป็นสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง ถึงจุดใส่จุดชักแปดลงมากลายเป็น หนึ่งจุดแปด เอาอะไรหารคะ สอง สองหาร หนึ่งจุดแปด ได้กี่ครั้ง เก้าครั้ง สอง เก้าเป็น สิบแปด ลบกันเหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาผลหารของ สองจุดห้าหก หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก ข้อนี้ทั้งตัวตั้งและตัวหารเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราจะต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนนับ เพราะฉะนั้นเป็นทศนิยมสองตำแหน่งเราก็คูณด้วย หนึ่งร้อย ทั้งตัวตั้งและตัวหาร เราจึงได้มาเป็น สองร้อยห้าสิบหก หารด้วยอะไรคะ สิบหก อ่า เรามาตั้งหาร เอา สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ข้างในเครื่องหมายหาร ทีนี้เวลานักเรียนทำนะคะ คุณครูขอร้องว่าให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัด ในการที่จะ ขีดเส้นใต้หรือการตีเครื่องหมายหารอย่าใช้มือนะคะ เพราะว่ารับรองเลยค่ะว่ามันไม่ตรง หารต่อไปนะคะ สิบหก หารสองไม่ได้ เราไปหาร ยี่สิบห้า สิบหก หาร ยี่สิบห้า ได้หนึ่งครั้ง สิบหก หนึ่งเป็น สิบหก ยี่สิบห้า นะคะ ลบด้วยหก หรือเอาห้าลบหกไม่ได้ไปยืมมากลายเป็น สิบห้า สิบห้า ลบด้วยหกเท่ากับ เก้า เสร็จแล้วเราดึง ดึงอะไรมาคะ ดึงหกมา สิบหก หาร เก้าสิบหก ได้หกครั้ง สิบหก หก เป็น เก้าสิบหก เพราะฉะนั้นลบกันได้เท่ากับศูนย์ คำตอบของข้อนี้นะคะ สองจุดห้าหก หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก คำตอบคือ สิบหก ค่ะ ต่อไปข้อนี้นะคะ จงหาผลหารของ เจ็ดจุดหกห้า หารด้วย เจ็ดจุดห้า ตัวตั้งทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวหารทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคูณด้วยสิบ เจ็ดจุดหกห้า คูณด้วยสิบ หาร ด้วย เจ็ดจุดห้า คูณด้วยสิบ จึงกลายเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า หรือบางคนนะคะเรียนวิธีง่ายๆเลย การ คูณ คือการเลื่อน ตำแหน่งทศนิยม ถ้าเกิดเลื่อนมาข้างหลังค่ายิ่งมากขึ้น เพราะฉะนั้นการคูณด้วยสิบ ค่าต้องมากขึ้นหนึ่งตัวก็คือวิธีง่ายๆนะ เจ็ด จุดหกห้า ก็กลายเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้า เจ็ดจุดห้า เวลาคูณด้วยสิบเข้าไปก็เลื่อนถอยหลังมานะคะ กลายเป็น เจ็ดสิบห้า ต่อไป เอาไปตั้งหาร เอา เจ็ดสิบหกจุดห้า ดูแค่ตัวนี้ก่อนนะ ดูแค่ตัวนี้ก่อน เจ็ดสิบหกจุดห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า หาร เจ็ดสิบหก ได้หนึ่งครั้ง เหลือเศษหนึ่ง ถึงจุดไซจุด ทั้งจุดล่างจุดบนนะคะ เสร็จแล้วชักห้าลงมา เจ็ดสิบห้า หาร หนึ่งจุดห้า ไม่ได้ เติมศูนย์ข้างบน เติมศูนย์เสร็จแล้ว เราสามารถหารต่อได้อีก โดยการเติมศูนย์ หลังทศนิยมนะคะ ที่มีตัวเลขอยู่ เราสามารถเติมศูนย์ได้ มันจึงกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เจ็ดสิบห้า คูณกับอะไร จึงได้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือคูณด้วยสอง เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า สอง เท่ากับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ลบกันเหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ เจ็ดจุดหกห้า หารด้วย เจ็ดจุดห้า คำตอบคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ จงหาผลหารของ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดห้าห้า หารด้วย สี่จุดห้า ข้อนี้คูณด้วย สิบ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร เมื่อคูณกันนะคะ จึงได้มาเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดห้า หารด้วย สี่สิบห้า ต่อไปนะคะ แล้วก็นำ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดห้า ตั้งหารด้วย สี่สิบห้า สี่สิบห้า หารหนึ่งไม่ได้ หาร สิบสาม ก็ไม่ได้ ต้องหารถึง สาม หลักก็คือถึงหลักร้อยคือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ สี่สิบห้า หาร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ได้ สอง ครั้ง สี่สิบห้า สอง เท่ากับ เก้าสิบ สี่ ลบ ศูนย์ เหลือ สี่ สาม ลบ เก้า ไม่ได้ สาม ต้องไปยืม หนึ่ง มากลายเป็น สิบสาม สิบสาม ลบ เก้า เหลืออะไรคะ สี่ เสร็จแล้วชัก ห้า ลงมา สี่สิบห้า หาร สี่ร้อยสี่สิบห้า เท่ากับกี่ครั้ง เก้า ครั้ง ได้เท่ากับ สี่ร้อยห้า ลบกัน ห้า ลบ ห้า เหลือ ศูนย์ สี่ ลบ ศูนย์ ก็เหลือ สี่ ถึงจุดใส่จุดนะคะ แล้วก็ดึง ห้า ลงมา กลายเป็น สี่สิบจุดห้า หรือ สี่ร้อยห้า ได้ เก้า ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ลบกันเหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า จงหาผลหารของ สามร้อยสิบห้า หารด้วย สองจุดห้า อันนี้ตัวตั้งเป็นจำนวนนับนะคะ ต่อไปเราต้องคูณด้วยอะไร คูณด้วย สิบ ก็กลายเป็น สามร้อยสิบห้า คูณด้วย สิบ หารด้วย สองจุดห้า คูณด้วย สิบ เมื่อคูณแล้วได้ออกมาคือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบห้า อ่ะ ต่อไปเรามาตั้งหารนะคะ เอา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวตั้ง เอา ยี่สิบห้า หาร ยี่สิบห้า หาร สาม ไม่ได้ หาร สามสิบเอ็ด ได้หนึ่งครั้ง ยี่สิบห้า หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ลบกันเหลือ หก ชัก ห้า ลงมา กลายเป็น หกสิบห้า ยี่สิบห้า กี่ครั้งคะ สอง เท่ากับ ห้าสิบ ลบกันเหลือ สิบห้า ชัก ศูนย์ ลงมากลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า หาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้กี่ครั้ง ได้ หก ครั้ง คำตอบข้อนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ งานในครั้งนี้ให้ทำในแบบฝึกหัดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งเหมือนเดิม อ่า ลองดูนะคะ ทำหน้าอะไร ทำหน้าที่ หนึ่งร้อยสอง ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ เรื่องการหารทศนิยมโดยการตั้งหารยาวนะคะ เพราะคราวที่แล้วคุณครูให้ทำแบบคูณ นักเรียนก็ตั้งหารยาว หวังว่าคราวนี้ให้ทำหารยาวคงไม่คูณมานะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วขอให้ส่งทางช่องทางที่คุณครูบอกไว้ให้นะคะ ใครทำงานส่งทุกครั้ง ทำถูกหมด เกรดสี่มาแน่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็เคลียร์งานทุกงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ